สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะวันนี้ 29 เนาะ 29 เดือน 7 ปี 68 นะครับผม นะทุกคนนะดาวโจนส์นะยังไม่เข้าเลยจ้ะ ยังไม่มาเลยนะงวดที่แล้วนี่ผมให้ 4 นะ 4 กับ 5 นะ ออกมา 92 กับ 01 ไม่เข้าเลย หลุดก็หลุดยาวเลยทุกคนสำหรับดาวโจนส์เนี่ย มางมกันต่อนะครับนะ หวยลาวเข้าแล้วดาวโจนส์ก็ต้องเข้านะวันนี้ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้ก็0นะทุกคน0กับ1 0กับ1นะครับก็จะมี07 08 06 17 18แล้วก็16นะครับกัน04 14 0 2แล้วก็03นะครับ ถ้าพี่ทุนเยอะนะจับ05ไว้ด้วยนะ มันก็จะมี0เลขเด่นนะผมได้901เลข สูตรนะได้901กับ567นะ901ผมก็เอา0กับ1 567ผมเอา7กับ6 5ผมไม่ได้เอามานะ ถ้าพี่ทุนเยอะนี่จับ5ไว้ด้วยนะ05เนาะ29 เดือน 7 68 0แน่นอนมา ขอให้มี0มาแล้วกันนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี07 08 06แล้วก็17 0แน่นอนทุกคน ผมว่า0นะ มั่นใจมี0มาแน่นอน ต่อไปนะครับก็จะ <coughs> เป็นเลข3ตัวนะครับ2ตัวก็จบไปแล้วเนาะ0กับ1นะ07 08 06 17 3ตัวนะครับ3ตัวจะเข้าไหมเนี่ย วันนี้หวยลาวเข้า3ตัวนะทุกคน ใช่ไหม น่าจะใช่นะหวยลาวนะเข้า3ตัว078นะ076 074 086 084แล้วก็064นี่แหละทุกคนวันนี้นะขอให้มาละกันสำหรับดาวโจนส์ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ